สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ครัวอ๋อยเองนะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาทำปาท่องโก๋ฮ่องกงกันค่ะ สูตรนี้เนี่ยจะใช้แป้งทั้งหมดเนี่ยสามส่วนนะคะ ด้วยสูตรนี้จะมีหัวเชื้อเป็นส่วนผสมในการทำแป้งของปาท่องโก๋ของเรานะคะ ก่อนที่เราจะทำโดของปาท่องโก๋ฮ่องกงเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องหมักหัวเชื้อทิ้งไว้ก่อนประมาณหนึ่งวันนะคะ หัวเชื้อก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็น้ำอุ่นนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมหัวเชื้อทิ้งไว้ก่อนนะคะ มาเลยค่ะ ออยก็จะหมักหัวเชื้อเนี่ยลงในโถนะคะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงไปเลยค่ะ เทน้ำอุ่นลงไปผสมเลยนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ คนให้ส่วนผสมของเราเนี่ยเข้ากันดีเลยนะคะ คนส่วนผสมจนเขามีลักษณะข้นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ คุณผู้ชมไม่ต้องปิดฝาแน่นนะคะ แค่พอให้ปิดให้เขาสนิทแค่นั้นพอค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำปาท่องโก๋ฮ่องกงกันค่ะ หลังจากผ่านไปหนึ่งคืนนะคะ ตัวหัวเชื้อแป้งหมักของเราเนี่ยก็ได้ที่แล้วนะคะ คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าปริมาณเขาจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเมื่อวาน แล้วก็เขาจะมีฟองอากาศเนี่ยปุดเยอะมากนะคะ นั่นก็คือแสดงว่าหัวเชื้อของเราเนี่ยหมักไปหนึ่งวันเนี่ยเขามีปฏิกิริยาแล้วก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ วิธีการนี้จะเป็นวิธีการแบบดั้งเดิมนะคะคุณผู้ชม ซึ่งยังจะมีโดอีกสองส่วนที่วันนี้เราจะต้องมาทำเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Water pastry dough แล้วก็ Oil pastry dough นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปทำ Water pastry dough ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะผสมน้ำตาลกับน้ำอุ่นแล้วก็คนจนละลายก่อนนะคะ น้ำอุ่นออยใช้ทั้งหมดคือหนึ่งร้อยหกสิบซีซีนะคะ น้ำตาลออยใช้ทั้งหมดคือห้าสิบห้ากรัมค่ะ เราจะคนจนน้ำตาลเนี่ยละลายเลยนะคะ ละลายแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ Starter dough พอเราเปิดฝาออกมาเนี่ยเขาจะมีแรงดันออกมานิดนึงเหมือนกับว่ามีลมออกมานะคะคุณผู้ชม ตัวของโดเขาจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงส่วนนี้เนี่ย Water pastry dough เนี่ยเราจะใช้แค่เก้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวจะเติมเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือลงไปนะคะ อย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ที่อาจจะใช้เพิ่มขึ้นมาจะเป็นน้ำด่างนะคะ ถ้าเป็นปาท่องโก๋บ้านเราเนี่ยเขาจะใช้แอมโมเนียใช่ไหมคะ แต่ของฮ่องกงเนี่ยเขาจะใช้น้ำด่างในการทำนะคะ ก็วันนี้อาจจะใช้ประมาณเศษหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะคะ น้ำด่างพวกนี้คุณผู้ชมไปหาซื้อในพวก Shopee อะไรเนี่ย ก็มีเยอะเยอะแยะทั่วๆไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นิดนึงนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้พักไว้ก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้ stand mixer นะคะในการผสมแป้งของเราออยใช้หัวตีแบบตะขอนะคะ ในการผสมแป้ง ออยใช้แป้งขนมปังนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็แป้งเค้กนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เดี๋ยวเปิดเครื่องตรงนี้ให้เขาผสมกันสักนิดนึงก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะใส่ starter dough ของเราลงไปนะคะ ที่เราผสมเมื่อกี้ ใส่น้ำตาลที่ผสมน้ำอุ่นลงไปนะคะ แล้วก็เราจะนวดแป้งตรงนี้เนี่ยประมาณ สิบ นาทีนะคะ ตอนนี้ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำโดตรงนี้เนี่ยออกมาพักแป้งนะคะ ประมาณ สิบ นาทีค่ะ หมักแป้งครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นวดแป้งครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งรอบสองนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้โดรอบสองของออยก็หมักครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวออยจะเอาโดออกมานะคะ เดี๋ยวมาก เดี๋ยวจะเอาโดออกมาเนี่ยคลึงแป้งข้างนอกนะคะ โรยแป้งให้บางๆนะคะ เดี๋ยวจะนวดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวออยจะคลึงแป้งเนี่ยให้เขามีความหนาประมาณ สาม เซนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะทำการพับโดนะคะ หนึ่งทบ แล้วก็สองทบนะคะ แล้วเราจะทำการหมักแป้งเนี่ยอีกประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ Water pastry dough เนี่ยเราจะหมักแป้งทั้งหมดคือ สาม รอบค่ะ ระหว่างที่เรารอ Water pastry dough เนี่ยหมักรอบสามเป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ เราจะมาทำ Oil pastry dough กันก่อนค่ะ เอาใช้น้ำอุ่นเนี่ย หกสิบห้า ซีซีนะคะ ละลายผสมกับน้ำตาลเนี่ย หนึ่งร้อย กรัมนะคะ คนจนละลายเลยค่ะ เสร็จแล้วจะเติมเบกกิ้งโซดาลงไปนะคะ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำมันรำข้าวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนตรงนี้เนี่ยให้เขาเข้ากันนะคะ ตรงนี้พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมแป้งกันค่ะใช้แป้งเค้กนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ ส่วนนี้เราจะใช้ starter dough ด้วยนะคะ starter dough เนี่ยใช้คือ ยี่สิบห้า กรัมนะคะ เทน้ำที่เราผสมไว้ลงไปเลยค่ะ ออยจะใช้เวลาในการนวดแป้งตรงนี้เนี่ยคือ ห้า นาทีนะคะ ตอนนี้โดอ๋อยครบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะพักแป้งโดรอบแรกตรงนี้เนี่ยสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวอ๋อยจะนวดแป้งต่อประมาณสิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวอ๋อยจะนำ oil pastry dough เนี่ยมานวดข้างนอกต่ออีกนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะหมักตัว oil pastry dough ของเราเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะคะ หมักรอบสองค่ะ หลังจากที่เราหมักตัวของ oil pastry dough เนี่ยไป รอบสองเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะคะ ตัวของ Water pastry dough ของอ๋อยเนี่ยก็ครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลึงตัวของ Water pastry dough ของเราเนี่ย ให้มีขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตรค่ะ นวดนิดนึง ถ้าติดก็โรยแป้งนวลเนี่ยบางๆนะคะ เราจะกลึงตัว Water pastry dough เนี่ยประมาณ สามสิบคูณสามสิบ นะคะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกลึงตัวของ Oil pastry dough กันค่ะ ตัวของ Oil pastry dough เนี่ยเดี๋ยวเราจะกลึงให้มีขนาด สามสิบคูณสิบห้า เซนนะคะ ตอนนี้แป้งอ๋อยก็ได้ขนาด สิบห้าคูณสามสิบ เซนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา Oil pastry dough ของเราเนี่ยไปวางไว้บน Water pastry dough ค่ะ แล้วก็จะกดตัวของ Oil pastry dough กับ Water pastry dough เนี่ยให้เขาติดกันนะคะ พับส่วนที่เกินเนี่ยลงมานะคะ กลึงตรงนี้ให้เขาทับกันให้สนิทนะคะคุณผู้ชม เราจะพลิกกลับนะคะ หลังจากที่เรากลึงแป้งเนี่ยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะตัดความกว้างเนี่ยชิ้นละประมาณสามเซนนะคะ สำหรับที่เราตัดออกมาอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลึงแป้งโดยการที่ เราจะเอาส่วนที่เราตัดเนี่ยอยู่ข้างบนนะคะ กลึงอีกทีหนึ่งค่ะ คือเส้นเขาก็จะมีความใหญ่หน่อยนะคะคุณผู้ชมประมาณอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ กลึงทับอีกรอบหนึ่งอย่างนี้เนี่ย รอจนน้ำมันร้อนแล้วเราก็ลงทอดได้นะคะ เดี๋ยวอันที่เหลือเราจะทำให้ครบเลยค่ะ คุณผู้ชมจะไม่กลึงก็ได้จะกดอย่างนี้เฉยๆก็ได้นะคะ ตั้งน้ำมันด้วยไฟปานกลางนะคะ ตอนนี้เทสดูว่าน้ำมันร้อนหรือยัง ตะเกียบจุ่มลงไปค่ะ เห็นไหมคะ มีฟองปุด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 ขึ้นมาแล้ว แสดงว่าน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปาท่องโก๋ของเราลงทอดเลยค่ะ สามชิ้นพอนะคะ แยกๆนิดนึงเดี๋ยวเขาติดกัน เดี๋ยวเราจะทอดตรงนี้เนี่ยให้เขามีสีเหลืองกรอบเลยนะคะ มันก็จะไม่เหมือนปาท่องโก๋บ้านเราที่เขาจะต้องมาประกบกันแล้วก็ทอดใช่ไหมคะ ไม่เป็นคู่ อันนี้จะเป็นเดี่ยว แต่ใช้แป้งเนี่ยสองชั้น ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากได้ชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็แบ่งครึ่งก็ได้นะคะ ที่กระทะมันเล็กนะมันทอดยาก
สำหรับใครที่ยังไม่ทานทันทีนะคะอ๋อยแนะนำให้ทอดมีความสุกสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราจะทานเนี่ยค่อยนำลงทอดอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าคุณผู้ชมจะนำเข้าหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ ก็จะทำให้ปาท่องโก๋ของเราเนี่ยเวลาทานก็จะอร่อยยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ข้างนอกเนี่ยปาท่องโก๋เราโดนลมโดนอากาศเนี่ยมันจะทำให้ความกรอบลดลง แล้วก็ทำให้ปาท่องโก๋ของเราเนี่ยเหนียวนะคะ ซึ่งจะไม่อร่อยค่ะ สูตรนี้คือทอดแล้วต้องทานทันทีนะคะ
แค่นี้เดี๋ยวจะพอเลยนะคะ พักไว้บนตะแกรงให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ชิ้นต่อไปลงทอดเลยค่ะ นี่เดี๋ยวตัดครึ่งนึงนะคะ มันยาวไป นี่ค่ะเราทอดเสร็จแล้วนะคะ คุณผู้ชมจะทานจิ้มกับนมข้นหวานหรือว่าไม่ต้องจิ้มก็ได้นะคะ เพราะว่าโดยตัวของปาท่องโก๋เองเนี่ยเขาก็มีความหวานหน่อยว่าหวานพอดีพอดีนะคะ ถ้าทานเปล่าๆแต่ว่าบางคนอาจจะแบบต้องการซึมซับปาท่องโก๋จิ้มนมข้นหวานก็สามารถเอามาจิ้มได้ค่ะ เดี๋ยวอ๋อยจะบิดปาท่องโก๋ดูนะคะว่าเป็นยังไง เขาจะแบบกรอบนอกนุ่มในประมาณนี้ค่ะ นี้เลยค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยในนมข้นหวานนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะเติมผงชาเขียวลงไปค่ะ ก่อนรับประทานก็อย่าลืมคนด้วยนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ